สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะคะ วิธีการหว่านเมล็ดผักขึ้นช่ายนะคะ ถ้าใครต้องการอยากปลูกผักขึ้นช่ายขายนะคะ หลังจากที่เราตีแปลงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาเมล็ด ของผักขึ้นช่ายหว่านลงไปนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยแกลบนะคะ หรือว่าฟางข้าวก็ได้นะคะ เอามาปกคลุมหน้าดินนิดนึงค่ะ เพื่อความชุ่มชื้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำที่มุงหลังคาให้ แปลง ผักขึ้นช่ายนะคะ ด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะ อันนี้ในสวนของเราก็วัตถุดิบเราหาได้นะคะ เศษไม้ เศษแสลมต่างๆนะคะ ถุงหัวอาหารถุงอะไรก็ได้ค่ะ ปกคลุมเพื่อบดบังแสงแดดนิดนึงนะคะ จะทำให้ผักขึ้นช่ายนี้เกิดไวมากค่ะ เอา <laughs> อันนี้เราก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบบ้านๆค่ะ ทำตามที่เราหามีหาได้นะคะ ถ้าใคร ก็บางท่านก็อาจจะมีที่แปลงสวยงามแล้วก็มีวัตถุดิบที่ดีกว่านี้ก็ ขอให้มีการมุงหลังคาให้นะคะ ผักขึ้นช่ายก็ต้นกล้าผักขึ้นช่ายก็จะเกิดดีมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเกิดดีแค่ไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเกิดเยอะแค่ไหนนะคะ ต้นสวยแค่ไหนนะคะ ค่ะนี่เราก็มาดูกันนะคะว่า ต้นกล้าผักขึ้นช่ายนี้ เกิดเยอะมากนะคะ สวยงามมากค่ะ ถ้าเรา ทำที่มุงแสลมให้เขานะคะ ถ้าใครต้องการปลูก ผักขึ้นช่ายขายนะคะ ช่วง ต้นปีประมาณมกราพฤศจิ มกรากุมภานี้ผักขึ้นช่ายจะราคาสูงนะคะ ปลูกช่วงนี้แหละค่ะ ราคาดีมากนะคะ หรือว่าใครจะเอาหวานลงใน ภาชนะต่างๆก็ได้นะคะ จะเป็นกล่องโฟมกระมังหรือภาชนะเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ เอาไว้สำหรับปลูกไว้กินเฉยๆนะคะ อันนี้เรากะว่า จะลงแปลง เอาไปขยาย ลงในแปลงนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะต้นโตแล้วนะคะ ปกติแล้วเราจะไม่ถึงให้โตขนาดนี้นะคะ ถ้าโตขนาดนี้ ก็ ถ้าอวบสวยมากเกินไป เวลาเราไปปักชำนี้ เขาจะตั้งตัวยากนะคะ เขาจะฟื้นตัวยาก จะอยู่ในต้นประมาณแค่นี้นะคะ เล็กๆนะคะ ให้ต้นแข็งแรง เนี่ยประมาณเท่านี้ค่ะ จะติดดีมากนะคะ ให้สูงประมาณแค่นี้นะคะ เวลาเราไปขยายพันธุ์ลงแปลงปลูกนะคะ ไม่ต้องให้อวบมาก ให้ต้น กล้าผักขึ้นช่ายของเราให้เขาแข็งแรง เวลาเราเอาไปขยายลงแปลงปลูกจะได้ตั้งตัวติดไวนะคะ นี่ เกิดดีมากเลยนะคะ สามารถไป ลงแปลงปลูกได้แล้วนะคะ ค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเอา ไป เราก็จะเอา ไปทั้งดินนิดนึงนะคะ เวลาเราจะไปลงแปลงปลูกค่ะ นี่ ให้เราเอาแบบนี้นะคะ ให้มีดินติด ให้มีดินติดไปด้วยนะคะ เราจะใช้ใน อะไร เล็กก็ได้นะคะ ที่จิ้มเอาทั้งดินนะคะ ดิน เดี๋ยวเอาไป ทั้งขยุมนี้เลยนะคะ ให้มีดินติดด้วยนะคะ แบบนี้ ให้เราลงแช่น้ำไว้นะคะ ค่ะ ให้ลงแช่น้ำไว้นะคะ ให้รากแล้วก็ดินนะคะ ดินกับราก เอาน้ำใส่นิดนึงนะคะ ชุ่มๆไว้ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอเราได้ต้นกล้าของขึ้นช่ายมาแล้วนะคะ เราก็จะมาปลูกใส่ในกล่องโฟมนะคะ หรือภาชนะ อื่นๆก็ได้นะคะ สามารถปลูกได้ค่ะ ทีนี้เราก็ เตรียมดินไว้แล้วนะคะ ในกล่องโฟม จะเป็นดินถุงหรือว่า เป็นดินที่เราทำดินปลูกเองก็ได้นะคะ สามารถปลูกได้ค่ะ ก็จะให้เป็นที่ดินร่วนซุยนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็รดน้ำก่อนนะคะ รดน้ำให้เปียกชุ่มนะคะ ให้ชุ่มๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆปลูกใส่กล่องโฟมนะคะ หรือว่าต้องการปลูกใส่ภาชนะ อย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในกระถาง ปลูกนะคะ หรือว่ากะละมังที่ มันแตกหรือว่ามัน ชำรุดค่ะ เราก็มาสามารถปลูกผักได้นะคะ เราก็จะปลูกผักไว้ ผักขึ้นช่ายนี้ก็ ปลูกไว้ทำเมนูอาหารนะคะ วันนี้ค่ะ เราได้ต้นกล้าของขึ้นช่ายมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะปลูก จิ้มๆ แล้วก็จะอยู่ระยะห่าง เอา สัก3 ที่จริงจะปลูกห่างๆก็ได้ แต่เราจะ ปลูกระยะเท่านี้ก็ได้ค่ะ ที่จริงเขาก็ต้นใหญ่นะ ต้นกอใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเขาเจริญเติบโตขึ้นมานี้ ต้นใหญ่มาก แต่ว่าเราอาศัยว่าต้นกล้าเรามีเยอะค่ะ มีเยอะเราก็เลยพื้นที่น้อย เราก็ปลูกถี่ๆนิดนึง แล้วเวลานั้นเราก็ถอนกินได้เลย ถ้าเราปลูกห่างๆต้นกล้าเรามีเล็ก เราก็สามารถเด็ดเป็นใบได้นะคะ วันนี้ก็จะปลูกด้วยถี่ๆนิดนึง ก็ขอโทษด้วยนะคะ มีเสียงเพลงอยู่บ้างค่ะ เสียงเพลงรบกวนนิดนึงนะคะ ก็ เวลาเราปลูกขึ้นช่ายนี้ก็ให้อากาศเย็นๆช่วงค่ำอย่างนี้แหละค่ะ เวลาพี่สาว ปลูกขึ้นช่ายปลูกขายนี่ก็จะ ต้นกล้าเรามีเยอะเราก็ใส่ไป 2-3 ต้นก็ได้ ค่ะ ก็ลงแบบง่ายๆนะคะ ไว้ทำปลูกไว้ทำเมนูอาหารค่ะ ต้นแข็งแรงมากเลย ต้นกล้าแข็งแรงมากเลย ปลูกไว้ใส่ยำชอบ ทำ ยำวุ้นเส้น หรือว่าใช้ผัดสารพัดประโยชน์นะคะ กิโลนี้ก็แพงเหมือนกันนะคะขึ้นช่ายนี้แพงมาก ถึงขั้นโล1 กิโลเป็น100เลยนะคะ นี่ช่วงนี้นะคะถ้าใครอยากปลูกผักขึ้นช่าย รีบเพาะต้นกล้าเลยนะคะ ช่วงระยะธันวามกรานี้ ผักขึ้นช่ายจะแพงมากค่ะตามที่ตลาดพี่สาว ของอาอิงได้ไปขายที่ตลาดนะคะ เพราะว่าพี่สาวของอาอิงนี่จะรับพวกผัก สวนครัว ของชาวบ้านไปขาย ที่ตลาดไทยอีสานค่ะ ก็จะรู้ในช่วงที่ว่า ผักถูกผักแพงนะคะ ค่ะดีมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ พืชผักสวนครัวของเรา ปลูกไว้ก็ ดีทั้งนั้นค่ะ เวลาเราหยิบจับ ใช้สะดวกค่ะ เรามีอยู่ในสวนของเรา ค่ะก็ ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปค่ะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูกขึ้นช่ายนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ กดลงนิดนึงนะคะ กดให้แน่น รากเขาก็จะได้ยึด กดลงนิดนึง แล้วเราทำให้รดน้ำให้ดินชุ่มๆเลยนะคะ จะได้ติดง่าย นี่ พืชผักสวนครัวของเรา ดีมีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะปลูก นี่ค่ะ เดี๋ยวก็รดน้ำตามเลยนะคะค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะที่ในการปลูก ผักขึ้นฉ่ายในการปักชำในกระถางนะจ๊ะการปลูกใส่ในกระถางค่ะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ๊ะคลิปนี้จ้าเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า